ฝากถึงทั้งคู่โดนใจชาวเน็ตทุกคำ แทนใจชาวด้อม ลิลลี่เหงียนรู้สึกอกหัก พูดถึงปมแน็กชาลีแยกย้ายกับกามินแบบโดนใจชาวเน็ต เป็นคนดังอีกรายที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกับกรณีการแยกย้ายกันของแน็กชาลีและจีกามิน อดีตคู่จิ้นสาวชาวเกาหลีใต้สำหรับลิลลี่เหงียนค่ะที่ล่าสุดพูดถึงเรื่องราวของหนุ่มแน็กชาลีและสาวกามินผ่านทาง ติ๊กต็อก ว่ารู้สึกเหมือนตัวเองอกหักซะเอง กับการแยกย้ายกันครั้งนี้ซึ่งคำพูดของลิลลี่เหงียนก็ทำทำเอาโดนอกโดนใจชาวด้อม จนแห่แชร์กดไลค์กันเพียบเลยล่ะค่ะ โดยสาวคนดังกล่าว พูดถึงเรื่องนี้ว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนอกหัก เชื่อไหมว่าชอบคู่นี้มากจะตื่นจะนอนลี่ก็ดูไลฟ์คู่นี้ขยี้ขี้ตาตื่นมาดูตลอด เพราะแม้ว่าจะอยู่ไกลกันแต่โลกออนไลน์ก็ทำให้พวกเขามาเจอกัน มารักกัน มาหนุนนำให้กันและกันและแน็กชาลีก็จริงใจกับกามินมากๆ และวันนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมีเรื่องแบบนี้ ไม่อยากยุ่งจริงๆ แต่อยากเป็นกำลังใจให้ชาลีนะ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นชาลีก็ทำดีที่สุดแล้ว และเก่งมากด้วย อย่างน้อยก็ได้ช่วยผู้หญิงคนหนึ่งให้ได้มีแสงสว่าง ได้อยู่ด้วยกันตั้งหลายเดือน เก็บเอาภาพความทรงจำที่อยู่ด้วยกันให้มันเป็นความสุขดีกว่า อย่างน้อยเจ็ดเดือนนั้นก็ทำให้เติบโตและมีความสุขใช่ไหม กามินกลับไปเกาหลีให้กลับไปคิดทบทวน แต่เชื่อว่าถ้าชาลียังรักกามินและกามินยังรักชาลี ถ้าความรักยังมีให้กันจริง การเวลาจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ระยะทางก็จะไม่สามารถทำลายความรักของชาลีกามินได้ แต่ถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่หวังไว้ก็แค่เก็บช่วงเวลา เจ็ดถึงแปด เดือนที่ผ่านมาให้เป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเราก็แล้วกัน